เราจะมองดูดงดูดาวไปเที่ยวเขายงเขาใหญ่หรือเชียงใหม่เนี่ยตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอน กระเป๋าเดินทาง สามสี่ ใบสบายไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อมาแน่นอนนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวัง สวัสดีครับ อยู่กับผมบอลวุฒิชัยกับช่องรถบ้านคุณฉัตรชัยเช่นเคยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมมีรถยนต์ MG ZS สีขาวปี สองพันสิบเก้า ตัวท็อปออปชั่น ฟังก์ชันเต็ม ออปชั่นครบ ราคาคุ้มไป สามแสน เดี๋ยวเรามาชมรถกันครับว่าจะตอบโจทย์ในส่วนของการซื้อต่อไปของเพื่อนๆไหมนะครับ รถคันนี้เป็นตัวท็อปออปชั่นนะครับผมในส่วนของไฟด้านหน้าเนี่ยจะมาพร้อมไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์เลนโคมลูกแก้ว มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับ ทรงคล้ายๆ diamond grille นะ แล้วก็กระเถิบถัดมาในส่วนของด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผม และรถคันนี้นะครับ เปลี่ยนแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับ แม็กเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยี่ห้อ เอส เอส ดับเบิลยู นะ แต่ว่าคันนี้ได้ยางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบ ซื้อต่อไปไม่ต้องไปเปลี่ยนยางแล้ว เอาไปใช้ต่อกันแบบยาวๆครับ กระเถิบถัดมาในส่วนของกระจกมองข้างเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะครับ ตกแต่งด้วยฝาครอบเคฟลานะครับผม แล้วก็ในส่วนของคิ้วกันสาดมีมาให้เรียบร้อยนะครับราวหลังคามีมาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการไปต่อเติมในส่วนของ rack เนี่ยในการขนของเนี่ยสบายๆครับ และในส่วนถัดมานะครับ ในส่วนของรถคันนี้นะ โครงสร้างค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับผม ในส่วนของเม็ดอาร์คข้างประตูนะครับ สวยคมตามคอนเซปต์ของรถสวยๆเลยนะครับผมการันตีได้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อมาแน่นอนนะครับผมสเต็ปรถสวยๆแบบนี้นะ กระเถิบถัดมานะครับ ในส่วนของด้านข้างประตูนะน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขนะครับผมสติกเกอร์แผ่นเพจเนี่ยครบถ้วนเลยนะครับผมอ่ะ กระเถิบมานะครับในส่วนของด้านหลังนะ ให้ชมในส่วนของอาร์คเหมือนกันนะอาร์คด้านหลังนี่ก็สวยๆเลยนะครับผมรอยคมนะครับผมไม่มีการชนมาแน่นอนนะ ตามคอนเซปต์ของรถสวยๆนะครับผมทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็ในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงที่สามารถเติมได้นะ รถคันนี้เติมในส่วนของเบนซินเท่านั้นนะ เริ่มตั้งแต่ อี สิบ แก๊สเก้าสิบเอ็ด แก๊สเก้าสิบห้า ไปจนถึงเบนซิน เก้าสิบห้า นะครับผม ด้านบนมีครีบฉลามแบบ shark fin มาให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์หลังเนี่ยมีมาให้พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับผมในส่วนของไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี นะ แล้วก็จะมีโลโก้บ่งบอกชื่อรุ่นชื่อยี่ห้อนะครับ ตัวโลโก้จะอยู่ด้านนี้เป็นคำว่า ZS มีคำว่า iSmart มาด้วยนะครับ ระบบ iSmart เนี่ยเป็นระบบฟังก์ชัน Entertainment ภายในตัวรถนะ เดี๋ยวค่อยไปชมในส่วนของตอนท้ายๆนะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะ เป็นอัตโนมือนะครับผมวิธีการเปิดฝาท้ายกดที่โลโก้ MG แบบนี้แล้วเปิดขึ้นมา นะครับผมในส่วนของภายในห้องโดยสารค่อนข้างโอ่โถงกว้างขวางเลย กระเป๋าเดินทาง สามสี่ ใบสบาย และรถคันนี้มีพรมเข้ารูปแบบ ห้าดี มาให้นะครับ ตกแต่งแบบสวยงามเป็นสีน้ำตาลนะครับผม แล้วก็ในส่วนของน็อตโครงสร้างด้านหลัง สวยเดิมไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีรอยทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะ แต่ยังไม่ได้ในส่วนของกล้องรอบคัน แต่เป็นกล้องมองหลังนะครับ มีระบบ guideline แนะนำมาให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่าไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในห้องโดยสารกันต่อนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับมาพร้อมเบาะหนังนะครับ ที่เป็นสีน้ำตาลสลับดำนะ ตัวเบาะเป็นทรงกระชับเข้ารูปนะครับ แต่ว่าเบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นแบบอัตโนมือนะ ยังไม่ใช่ในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมแต่ผมชอบ MG มากๆนะครับเขาให้ในส่วนของระบบฟังก์ชัน Entertainment มาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวค่อยไปชมกันนะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของแดชบอร์ดหรือคอนโซลด้านหน้าก่อน อันนี้ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นหนังนะครับผม เป็นกึ่งหนังนะครับ สีน้ำตาลให้รถดูมีความ luxury มากๆนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction นะครับผม มี cruise control มาให้นะครับผม แล้วก็มีระบบสั่งการด้วยเสียงด้วยนะสำหรับ MG นะครับ หน้าจอ ที เอฟ ที บอกโหมดต่างๆ ก็มีมาให้นะครับผม และก็ในส่วนของกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ จะปรับในส่วนของด้านขวาตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของกระจกขึ้นลงทั้ง สี่ บานนะครับ เป็นแบบออโต้ทั้ง สี่ บานด้วยนะครับ อ่ะ มาชมในส่วนของไฮไลท์ระบบ Entertainment กันนะครับ ตัว MG เนี่ยเป็นตัว iSmart ใช่ไหมครับ ตัวโลโก้สติกเกอร์ iSmart ที่บอกอยู่ด้านหลังเนี่ยบ่งบอกว่าอะไรนะครับ รถ MG ระบบ iSmart เนี่ยสามารถเชื่อมแอปพลิเคชันโทรศัพท์ได้เกือบหมดเลยนะครับผมไม่ว่าเราจะเชื่อมโทรศัพท์เป็นบลูทูธหรือว่าเอาแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ขึ้นมาที่หน้าจอก็สามารถทำได้นะครับ ขึ้นชื่อว่ารองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto เนี่ยจบครบหมด และข้อดีของระบบ iSmart นะครับ มีในส่วนของการโทรศัพท์ฟรี ห้า ปีเต็มนะครับผมจำกัด หนึ่ง เดือนเนี่ยต่อ ห้าสิบ นาทีนะครับ ต่อ หนึ่ง เดือนนะ ก็มีระยะเวลาประมาณ ห้า ปี รถคันนี้ปี สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็หมดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ก็กระเถิบหนับมาในส่วนของแอร์เป็นแบบมือปรับนะ แบบง่ายๆนะครับผมขึ้นปรับลงปรับแอร์ปรับอุณหภูมิ ก็จะแสดงผลที่หน้าจอตัวนี้หมดเลย ส่วนเกียร์เป็นออโต้นะครับผมก็สามารถเล่นแบบ manual ได้ด้วยนะครับเบรกมือเป็นแบบธรรมดา standard กุญแจเป็นรีโมทแบบนี้นะครับและไฮไลท์ที่สำคัญอยู่ด้านบนหัวของบอลนี่เองนะครับในส่วนของซันรูฟพร้อมหลังคาแก้ว panoramic roof นะครับผมในส่วนของการเดินทางต่างจังหวัด เราจะมองดูดงดูดาวไปเที่ยวเขายงเขาใหญ่หรือเชียงใหม่เนี่ยตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอน และในส่วนของห้องโดยสารแถวที่สองนะครับผมบอกอย่างนี้ครับโอ่โถงกว้างขวางนั่งสบายแน่นอน ลองมานั่งลองมาตัดสินใจดูนะ บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวเราไปชมราคาและโปรโมชั่นกันครับ ไปครับ และสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อย่างที่บอลแจ้งไปในช่วงต้นคลิป รถคันนี้คุ้มค่าไปถึง สามแสน บาท ราคาป้ายแดงอยู่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เราไม่ขายครับ วันนี้เราขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ผ่อน แปดสิบสี่ เดือนเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท ก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก นะครับ และในส่วนของโปรโมชั่นหลังการขายนะครับ ตัวรถนะครับยังอยู่ในการรับประกัน warranty สี่ ปีแสนสองหมื่นกิโลของศูนย์ เอ็ม จี สามารถเข้า เอ็ม จี ได้ทั่วประเทศไทย ก่อนที่จะส่งมอบเรามีสปาฆ่าเชื้ออบโอโซนให้นะครับ ขัดเคลือบสีอย่างดีแบบพรีเมียมนะครับ ลูกค้าซื้อต่อไปเอาไปขับเท่ๆอย่างเดียว ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับรถดีๆคันต่อไปวันนี้บรรลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ